สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสระทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่สอแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะครับ และในยุคนี้ถือว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านเองนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีนะครับวัตถุมงคลนะครับมาให้เพื่อนๆนะครับได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีวัตถุมงคลแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับวัตถุมงคลแท้ๆจากวัดนะครับ หรือที่นะครับรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ 0970195618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดนี่แอดมินจะตอบคำถามกับเพื่อนๆคุยกับเพื่อนๆได้ทั้งวันนะครับ หรือถ้าเป็นวันปกตินี่นะครับ ติดต่อแอดมินแล้วนะครับ ไม่ได้รับความสะดวกนะครับ นี่เลยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เพื่อนๆจะได้รับความสะดวกแน่นอนนะครับ นั่นคือ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆครับหน้าตาของ Facebook Fanpage นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คนก็จะติดตามนะครับ เยอะแล้วนะครับเพื่อนนะครับ 5,000 กว่าเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูวัตถุมงคลนะครับ พร้อมทั้งข้อมูลแน่นๆนะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ อย่างน้อยนี่ก็มาศึกษาก่อนนะครับ ว่ารุ่นไหนดียังไงนะครับ แล้วก็ค่อยปรึกษาแอดมินก็ได้นะครับ ทักไปถามได้นะครับ หรือถ้าใครสนใจนะครับ ตกลงราคาได้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ ก็นะครับโอนเงินนะครับ แล้วก็แนบสลิปไปนะครับ พร้อมกับที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ เมื่อนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเย็นๆค่ำๆนะครับ ก็มารอนี่เลยนะครับ หมายเลขพัสดุนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเช็คได้นะครับว่าถึงไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับใครที่เป็นลูกค้าเก่านะครับ ให้ทักถามก่อนนะครับ เพราะตอนนี้นี่แอดมินนะครับ เปลี่ยนหมายเลขบัญชีนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับทักถามก่อนนะครับ ค่อยโอนนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมาพบกับวัตถุมงคลที่น่าสนใจนะครับ เริ่มจากนี่ครับมีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นั่นก็คือนะครับมีด8รอบนั่นเองนะครับ อย่างเล่มนี้เป็นสาริกา8รอบนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเท่าที่ผ่านมือมานี่ เล่มนี้เป็นเล่มที่สวยที่สุดนะครับ ดูจากการเก็บนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมบอกว่า ได้มามือหนึ่งเลยนะครับจองไว้เลยตั้งแต่โน้นนะครับไม่ได้ออกมาใช้เลยนะครับ ซองเดิมแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ วันนั้นมีลูกค้าทักมาถามหานะครับซึ่งก็เป็นนักสะสมใหม่นะครับไม่เคยมีนะครับแต่ใจถึงแน่นอนนะครับเพราะว่ามันราคาสูงนะครับ ไม่ได้ว่าราคาเวอร์นะครับแต่เป็นราคาสูงนะครับซึ่งเป็นวัตถุมงคลเล่มแรกด้วยนะครับทักมานะครับที่ร้านนะครับ พอบอกว่ามีสาริกานะครับราคาเท่านี้นะครับปิดเลยนะครับโอนเลยนะครับของยังไม่มาถึงผมเลยนะครับซึ่งมาถึงวันนี้นะครับผมก็บอกว่าเดี๋ยวนะครับจะส่งให้แน่นอนนะครับแล้วถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะครับว่าสวยขนาดไหนสวยจริงๆครับเพื่อนๆนะครับเล่มนี้สวยจริงๆนะครับผม นะครับสวยกว่าทุกเล่มที่เคยผ่านมือมาเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับปากกา นะครับ 2.5 นิ้วนะครับได้มา 2-3 เล่มก่อนหน้านี้ หมดนะครับเล่มสุดท้ายเล่มนี้ก็ติดจองไปแล้วนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับเป็นลูกค้านะครับที่เป็น นะครับเป็นคนนครสวรรค์เลยนะครับแต่ต้องไปทำงานที่อื่นนะครับหรือนะครับออกมาจากนครสวรรค์ตั้งแต่ก่อนปี 5960 อะไรพวกนี้นะครับตอนนั้นหลวงพ่อยังไม่มีชื่อเสียงนะครับ ท่านก็จะนะครับ ยังไม่มีชื่อเสียงแบบคนยังไม่เข้าไป หาไปกราบท่านเท่าไหร่นะครับพอออกมาแล้วนะครับมารู้อีกทีนะครับหลวงพ่อท่านดังมากนะครับแล้วก็วัตถุมงคลนะครับพึ่งพาพุทธคุณได้จริงนะครับประสบการณ์เยอะมากมาย นะครับก็หากันแล้วครับทีนี้นะครับ แต่ก็โชคดีนะครับที่มาเจอผมนะครับเพราะว่า ผมถือว่าเป็น ศูนย์รวมเลยนะครับมีดเก่าๆอย่างปีเลือกนี่ นะครับ8รอบนี่ถือว่าเป็น นะครับวัตถุมงคลอันดับหนึ่งของหลวงพ่อเลยนะครับ พุทธคุณสูงมากนะครับแล้วก็ ไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วลูกค้านะครับจะไม่กล้าไปเช่าหาเองนะครับเนื่องจากของเก๊ก็มีเยอะนะครับมีทุกปีทุกโค้ดนะครับเพื่อนนะครับแต่เช่าที่ร้านนี่รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับเก๊คืนเต็มแน่นอนนะครับขายมาเยอะแล้วนะครับเพื่อนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับคุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอน นะครับ มีมาแบ่งปันนะครับเพื่อน นะครับ หอฉัน นะครับ59ก็เข้ามานะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ5นิ้วก็มีนะครับ หายากมากนะครับนานๆทีหลุดมานี่ ถ้าราคาได้นี่ผมยอมติดมือนะครับ เอามานี่ไม่สนใจนะครับขายได้ไม่ได้นะครับเพราะยังไงซะถ้าคนเล่นจริงๆเนี่ยรู้จริงๆมันรู้ว่า นะครับไม่ใช่แฟชั่นนะครับไม่ใช่ว่ามีแล้วเท่นะครับแต่พุทธคุณในมีดหมอของท่านนี่โดยเฉพาะรุ่นเก่าๆแบบนี้นะครับ เชื่อถือได้เลยนะครับพึ่งพาได้นะครับเพื่อน นะครับเอาไปติดร้านติดรถติดบ้านนี่บูชานี่อธิษฐานได้นะครับเพื่อนนะครับ ของต้องมีนะครับผมบอกเลยนะครับ ส่วนนี้เลยนะครับตะกรุดเสา5ปี63นะครับสร้างน้อยนะครับ ผมก็ยังไม่ลงขายนะครับผมก็ลงมันมีเยอะนะครับวัตถุมงคลของผมนะครับอย่างอันนี้ดอกนี้ก็เลยยังอยู่นะครับเอามาชมอีกรอบนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปโพสต์นี่หายแน่นอนนะครับเพื่อนต่อไปก็ใครที่สนใจเหรียญนะครับ เขาเรียกว่านะครับเหรียญรุ่นหมื่นยันนะครับ วัดสร้างเองนะครับมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมได้มาจาก คนที่ก็เคยไปบวชที่โน่นนะครับเขาก็เช่าเก็บมา ตั้งแต่ตอนที่เขาสึกออกมานะครับแล้วก็ทำงานนะครับ ผมก็ไปแบ่งออกมานะครับมีในรายการประกวดด้วยนะครับอะไรที่เป็นของวัดนะครับ ทองแดงกับ ทองเหลืองนะครับอย่างทองแดงนะครับ สวยนะครับวิ้งวิ้งเลยนะครับเขาเก็บอย่างดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มีมาแบ่งปันนะครับหมื่นยันนะครับเพื่อนๆนะครับ ประสบการณ์นี่โหสุดยอดเลยยันที่ใช้นี่นะครับเป็นยันครูทางนั้นเลยนะครับและเป็นยัน ครอบจักรวาลจริงๆนะครับบอกแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเตาปลดหนี้ปี62นะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเพื่อนๆนะครับของวัดสร้างเองครับหลวงพ่อสร้างเองนะครับดำริให้สร้างเองนะครับเพื่อนๆนะครับทองแดงลงยาแบบนี้นะครับมีแบ่งปันอยู่นะครับราคาไม่สูงด้วยนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับปลดหนี้ครับไม่ว่าจะเป็นปิดตาปลดหนี้ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ โด่งดังมีชื่อเสียงนะครับราคาหลักหลายแสนนะครับเพื่อน นะครับ ไต่เต้ามาจากหลักหมื่นไปหลักหลายแสนนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนะครับวัตถุมงคลของเกจิหลังๆมาจะใช้คำว่าปลดหนี้นี่ ถือว่าเป็นคำมงคลเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นอกจากปลดหนี้ได้แล้วก็จะทำให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับชีวิตดีขึ้นนะครับอันนี้ผมพูดถึงใน พุทธคุณนะครับ ที่กล่าวกันไว้นะครับผมไม่ได้บอกว่านะครับ เอาไปแขวนแล้วรวยทุกคนไม่ใช่นะครับเพื่อนทำมาหากินนะครับแล้วก็ทัศนคติในการใช้ชีวิตต้องดีด้วยนะครับเพื่อนครับอันไหนพอ ทำก็ทำอันไหนไม่พอที่จะทำก็ไม่ต้องทำเท่านั้นเองนะครับ พยายามมองในสิ่งที่มันเป็นความจริงนะครับเพื่อนนะครับอย่าดื้ออย่ารั้นในสิ่งที่ นะครับมันฝืนธรรมชาตินะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็นะครับ มีสัมมาทิฏฐินะครับรู้ นะครับถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดนะครับเพื่อนชีวิตเจริญแน่นอนนะครับเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ สวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตาบ้างนะครับเพื่อนนะครับใครสวดมนต์เก่ง รวยแน่นอนจริงๆนะครับผมสังเกตได้นะครับอันนี้จะเชื่อผมหรือเปล่าก็ไม่ว่ากันนะครับ ตั้งแต่ปี63แล้วก็มาปีนี้นี่เกี่ยวกับพุทธคุณของพระเครื่องนี่โดดเด่นนะครับ คล้ายๆกับว่า วัตถุมงคลจะศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ทำให้เรานี่ สามารถพึ่งพาพุทธคุณได้นะครับดังนั้น นะครับใครที่ติดวัตถุมงคลก็ดีกว่าติด วัตถุอัปมงคลนะครับ ก็ไม่ต้องถึงกับงมงายนะครับแต่มีติดตัวมีใช้นะครับ นะครับไว้ก่อนนะครับจะไปไหนมาไหนนี่นะครับพกติดตัวไว้บ้างนะครับ เคล็ดลับเสริมโชคเสริมดวงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จะทำให้ท่านนี่นะครับ ชีวิตเปลี่ยนนะครับ บางคนบอกไม่เชื่อเลยก็ไม่เชื่อเอาซะจริงๆนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็แล้วแต่ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อนๆนะครับอย่างผมนี่ผมเป็นคนขยันผมบอกเลยนะครับผมเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน นะครับทำงานประจำแล้วผมก็ยังมาเนี่ยผมนอนวันหนึ่งนี่ 5-6 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับผมจะทำอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ แล้วชีวิตผมก็เปลี่ยนนะครับเพราะว่าทำด้วยทัศนคติที่ดีนะครับทำให้ มีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับยุคโควิดมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ผมบูชา นะครับหลวงพ่อพัดมานะครับคู่กับเนี่ยครับ อากงเซนแปะลงสีนะครับซึ่งเกี่ยวกับ ค้าขายเช่นกันนะครับ ผมบอกเลยว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยผมยังไม่รู้จักคำว่าอับจนหรือเงินขาดมือเลยนะครับเพื่อน นะครับ ดังนั้นนี่นะครับสวดมนต์เก่งๆนะครับแล้วก็หาวัตถุมงคลดีๆนะครับ ดูเกจิที่มีบารมีสูงๆนะครับตอนนี้นะครับไม่มีใครเกินหลวงพ่อพัดนะครับเบอร์หนึ่งเลยนะครับดังนั้นนี่ท่านเสกอะไรจะศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับชื่อก็จะเป็นมงคลด้วยนะครับหมื่นยันก็คือนะครับสุดยอดของยันทั้งปวงนะครับครอบจักรวาลนะครับและถ้าเป็นปลดหนี้แบบนี้ นะครับ มีไม่เยอะนะครับผมเอามาแบ่งปันนะครับราคาไม่สูงด้วยนะครับ เอาไปใช้นะครับเลี่ยมใช้นี่ราคาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับไม่แพงเลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับวัตถุมงคลอันดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือมีดของท่านนั่นเองนะครับแล้วเล่มนี้ก็จะเป็น7นิ้วด้ามกระดูกปีต้นปี63นะครับโค้ดนิยม ลายตอกช่างท้าชัยนะครับ แบบนี้นี่ นะครับลายตอกแบบนี้นี่มีราคาแน่นอนนะครับใครที่หาอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีกันเยอะนะครับ น้องที่ส่งผมนี่เขาเล่นมาก่อนผมนานมากแล้วเขารู้นะครับคนพื้นที่ นะครับเขาจะรู้จักคนเยอะแล้วเขาบอกว่าบุกมาจนหมดแล้วพี่จนไม่มีจะส่งพี่แล้วนะเขาบอกเลยนะครับดังนั้นที่เห็น คลิปแต่ละคลิปผมมีของพวกนี้นี่ไม่ได้บอกว่ามีเยอะนะครับเพื่อนๆแต่น้องมันวิ่งให้ตอนนี้นี่ มันวิ่งให้จริงๆนะครับเพราะว่าผมเป็นคนซื้อจริงโอนจริงครับสั่งแล้วก็คือโอนอย่างเดียวเลย นะครับแล้วเขาก็ได้ของดีๆมานะครับเขาคัดสวยให้มาเนี่ยแบบนี้นี่สวยกริบนะครับเพื่อนๆ สวยงามมากนะครับผมบอกเลยนะครับมีติดไว้นะครับเดี๋ยววันหนึงจะ บอกโอ้โหรู้งี้นะครับร้องรู้งี้นะครับรู้งี้เก็บตั้งแต่ที่วันนั้นแล้วนะครับราคาไม่สูง นะครับต่อไปเนี่ยจะหากันเถอะนะครับผมบอกเลยว่าต้นปี63ลงไปนี่หากันเถอะนะครับผมบอกเลย นะครับ แล้วรุ่นที่ล่าสุดนะครับมีคนบอกว่าจับพลังได้สูงมาก นะครับอันนี้ไม่ต้องเชื่อผมเอาไปใช้เองนะครับพญา รุ่นฉลองหอระฆังปี 63 นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ มวลสารนี่เป็นพญาเหล็กอาถรรพ์ล้วนนะครับเพื่อนๆนะครับ คนสร้างเขาสร้างมาอย่างดีนะครับต่อโค้ดคำว่าสำเร็จก็คือเขาเป็นคนที่สร้างหอระฆังปี 60 มานะครับพอประสบความสำเร็จสร้างสำเร็จเขาก็เลยใช้คำว่าสำเร็จนะครับ เพื่อจะฉลองหอระฆังนั่นเองนะครับ เป็นการแกะท้าวเวสสุวรรณที่ดุดันเข้มขลังที่สุดเท่าที่ผมเห็นมานะครับ มีซองเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ สวยงามนะครับแหมเป็นเอกลักษณ์นะครับ รุ่นนี้น่าเก็บที่สุดเพราะว่าผมบอกเลยว่าอนาคตรุ่นนี้จะราคาสูง เป็น 2-3 เท่าก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ราคาไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังไม่สูงนะครับเพื่อนๆถ้าอยากใช้ของดี นะครับมีพุทธคุณสูงก็นี่เลยนะครับแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดที่ หายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับนั่นก็คือต่อโค้ดตัวพระปี 60 ถือว่าเป็นมีดวัดรุ่นแรกนะครับที่ต่อโค้ดจะเป็นทางการนะครับแอดมินเองนะครับ ก็ได้มาเป็นเล่มแรกนะครับแต่เป็นลายน่องสิงที่เคยเห็นกันในหลายๆคลิปแล้วก็บูชาตลอดมานะครับชีวิตก็เปลี่ยนจากเล่มนั้นเลยนะครับเพราะว่าเป็นเล่มแรกในชีวิตนะครับหายากแล้วครับ ไม้พญางิ้วดำนะครับ เพื่อนๆนะครับ ลาย นาเกี้ยวนะครับหายากนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจนะครับทักมาเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับปี 61นะครับลาย นาเกี้ยวนะครับเพื่อนสวยงามมากนะครับแล้วก็จะมี มาพร้อมกันนะครับก็คือลายน่องสิงพิเศษตรงนั้น พิเศษ ที่สุดก็คือ นะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้กระพี้เขาควายนะครับซึ่งถือว่าเป็นไม้ ที่มีราคาแพงเป็นอันดับ 3 ของประเทศนะครับเพราะว่าลายไม้สวยงามมากนะครับเป็นไม้ที่หายากนะครับ ผมบอกเลยว่านะครับเล่มนี้นี่ใครที่ชอบลายไม้นี่โอ้โหนะครับนี่ครับกระพี้เขาควายนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับเขานิยมเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ นะครับเพราะว่าลายไม้จะสวยนะครับเพื่อนๆนะครับสวยงามมากนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับปี 61 นี่รุ่นประสบการณ์นะครับรุ่นนี้แหละที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำ คลิปนะครับก็คือจากผู้กองเลิศนะครับเอ่ยชื่อท่านได้แค่นี้นะครับ เรียกได้ว่านะครับ พระเต็มคอนะครับอยู่ในที่สถานที่ที่แบบ เขาฝังเหมือนคล้ายๆก็พูดง่ายๆก็คือเป็นป่าช้านั่นเอง นะครับพระเต็มคอนะครับคอมาคุยกับผม นะครับบอกเอาไม่อยู่นะครับนอนไม่ได้เลยนะครับเป็นเวลาหลายเดือนนะครับพอได้มีดปี 61 ไปนะครับตอนนั้นผมมีในมือก็คือลึกสุดปี 61ครับ ส่งไปให้ท่านบูชานะครับบอกว่าท่านพูดเลยนะครับแบบหลับสบายครับหนุนหัวนอนนะครับเอามีดหนุนหัวนอนเลยนะครับแล้วก็ไม่เคย หลับสบายแบบนี้มาหลายเดือนแล้วนะครับที่อยู่ที่โน่นนะครับ ท่านพูดออกมาเลยว่านี่คือ สุดยอดวัตถุมงคลจริงๆนะครับ คลิปนี้ก็นะครับขอบารมีของ นะครับเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับหรือพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้กับเพื่อนๆนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณะสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสิปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผมสาธุครับผม